ฟังเอ่ยฟังความนงลาม ช้ำอก หมกไม่ เอ่ยนะเจ้าเอ่ยเสียแรงเมียมอบกาย เสียแรงเมียมอบกายถวายไว้ พระกลับมา คลองรัก มาหัก ลาน ตอนที่เข้าโรงเรียนนาฏศิลป์มาเนี่ย ถ้าถามใจแม่ชอบไหมบอกเลยว่าไม่ชอบพ่อบอก พ่ออยากให้เรียน เพราะพ่อก็มีเชื้อสายทางนี้อยากให้ลูกสืบทอด หนูยอมซ้ำชั้น ก็เลยมาเข้าตามคำชักชวนของคุณครูมาลีคงประพัฒน์ กับท่านอธิบดีธนิตอยู่โพท่านบอกว่าน้องแยมพรมาเรียนที่นี่เหอะ พอเข้ามาหนูเชื่อไหมก่อนจะเข้ามาเนี่ย มีความรู้สึกมันถูกทรมานเข้าไปยืน กางแขนกางขาลุกขึ้นยืนหันหน้าหันหลังอะไรเนี่ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเหมือนเหมือนประกวดอะไรก็ไม่รู้สาวรำวงหรือไงไม่รู้ไปยืนหันเปิดคางดูซิดูนิ้วซิว่าเป็นสิบเอ็ดนิ้วหรือเปล่าตาเหล่ไหมหูเป็นยังไงเลยคือดูละเอียดมากเลย แล้วก็มีกลองเขาจะตีจังหวะ ตุ่มตุ่มตุ่มให้เขาเราเดิน เราเดินตามจังหวะ เราก็เพิ่งรู้เมื่อตอนที่เราสำเร็จมาแล้วว่าเขาฟังว่าเราบอกจังหวะหรือเปล่าถ้าตุ่มเราไปต้อมเนี่ยมันผิดละ แต่พอเข้ามาแล้วเนี่ยความอบอุ่นมันมีเลยลูก เพราะคุณครูที่สอนเราแต่ละท่านเนี่ยท่านมาจากวังนะฮะมีวังเจ้าคุณพระประยุรวงศ์แล้วก็วังสวนกุหลาบ เราก็เลยมีความรู้สึกเอ๊ะ ไอ้ที่โรงเรียนเราอยู่นี่วังหน้าวังของกรมพระราชวังบวรมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเรานี่นะ เข้ามาอยู่ในแวดวงนี้มันก็เลยมีความรู้สึกเอออบอุ่นมาอยู่ใต้พระบารมี เรียนไป ยากมากเลยลูก ยาก ยากจริงๆเพราะว่าอย่างเราเรียนเราก็เขียนแค่หนังสือชั่วโมงหนังสือชั่วโมงละแต่เขาต้องให้เราไปบริหารนั่งอย่างเงี้ยแล้วก็ ตุ๊บ ทิงทิงเนี่ย ตุ๊บทิงทิงแล้วก็ให้เราดัดมือให้ดัดอย่างเงี้ยนั่งอยู่เงี้ยลูกแล้วก็นับไป ปกติเนี่ยจะนับห้าสิบข้างละห้าสิบนะลูกแล้วก็ถัดเท้าไปตลอด ถัดเท้าทำหน้าเราก็ไม่รู้เราก็ไปใหญ่เลยครูก็ ผัวเลยนะคะแล้วนั่งเนี่ยหนูจะสังเกตว่านาฏศิลป์เนี่ยไม่เคยนั่งอย่างนี้เลยพ่อครูจะบอกว่าถ้าเราวางมือตรงนี้ สรีระของเราจะลง แต่ถ้าเราเอามือวาง วางอย่างนี้ที่เข่าสรีระก็จะลงแต่ถ้าเราเลื่อนขึ้นมาหน่อยเราเริ่มยืดละ ถ้ามาอีกนิดนึงเราทรงตัวได้ละเราก็จะนั่งอย่างนี้เราก็คิดว่าการที่ครูสอนเนี่ยเรามาเห็นผู้ใหญ่นั่งเอ๊ะทำไมท่านนั่งฟังอ๋อเป็นเพราะว่าเขาจะยืดสรีระแล้วถ้าใครหลังค่อมปั๊บเนี่ยไม่ไม่ยืดเนี่ยจะมีไม้ไผ่อันนึงยัดตรงกลางหลังเนี่ย ทำเป็นไม้ไม้กางเขนนะยัดโอ้โห มีความรู้สึกเหมือนอะไร เหมือนเข้ามาเรียนโรงเรียนอะไรเนี่ยเราก็ไม่รู้แต่พวก พวกครูเนี่ย เรียนหนังสือด้วยนะสามชั่วโมงคือเรียนหนังสือเรียนเหมือนโรงเรียนธรรมดาแต่เพิ่มนาฏศิลป์เข้าไป แล้วก็แต่จะเรียนภาษาอังกฤษน้อยหน่อย จะเรียนวิทยาศาสตร์น้อยหน่อยแต่เรียนทุกอย่างหมดหมดทุกอย่างเลยแล้วก็ เรื่องมารยาท คุณครูเนี่ยจะให้หัดคลาน สมมุติว่าคุณครูนั่งตรงนี้คุณครูจะให้หัดมาจะร้องด้วยจะจงจะทิ้งจงทิ้ง จะจงจะทิ้งจงทิ้งแล้วก็คลานถอยหลังอีกจะจงจะทิ้งจงทิ้งเราไม่รู้เลยว่าสิ่งอย่างเงี้ยที่ครูสอนเนี่ยทำให้เราโตมาเวลาเรา พบกับผู้ใหญ่หรือได้เข้าเฝ้าเนี่ยมันใช้วิชานี้ไปใช้ได้แต่เราไม่ต้องไปทำอย่างนี้ไงเพียงแต่เราถอยหน้าถอยหลังมันเป็นอะไรที่คุณครูซึมอะ ซึมทั้งวัฒนธรรมซึมทั้งประเพณีทั้งจารีตแต่เด็กรุ่นหลังเขาจะคิดอย่างเราไม่รู้นะแต่เราเนี่ยมาได้คิดว่าเราได้เข้าสังคมเราได้มองดูด้วย อย่างความภาคภูมิใจอะ ก่อนจะจบการศึกษาเนี่ยหนูมันจะต้องเข้มโดยการเป็นดาราให้ได้ในสมัยนั้นคือเป็นดาวของนาฏศิลป์ต้องให้คนดูเขารู้จักครูเกิดมาในละครเรื่องรถเสน เป็นเมลี เป็นเมลีที่บทยากที่สุดเพราะเมาเหล้า เมาจริงๆแต่ไม่ได้ทานนะท่านอธิบดีธนิตเนี่ยท่านให้สตังค์ไปร้อยหนึ่งให้ไปนั่งสนามหลวง ไปนั่งสนามหลวงให้ไปดูคนเมาไปกับคุณครูเจริญจิตเนี่ยแม่เนี่ยแม่ที่ดูแลเรามาเนี่ย ท่านไปท่านก็บอก มัวแต่นั่งทำอะไรอยู่ เราอายอะไปสนามหลวงเมื่อก่อนสนามหลวงมันมีโอ้ยโลสนุกสนานว้าวโว้เขาจะเราก็ดูว่าปักเป้ากับจุฬาที่เราไม่ได้สนใจเลยก็ปรากฏท่านก็ ให้ดูคนเมา เดี๋ยวเขาเดินกอดขวดเหล้ามันก็เดินเซไปเซมา หนูเชื่อไหมกลับบ้านมาปั๊บสิบเอ็ดโมงครึ่งจำได้เลยว่ากำลังนั่งเรียนหนังสืออยู่ เรียกให้ลงไปที่เรือนเขียวไปพบอธิบดีธนิตหนูเชื่อไหมพอพบท่านเนี่ยขาเนี่ยตีกันพับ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 เลยกลัวมากเลยท่านบอกเมื่อวานไปไหนมาแม่เรือนก็บอกไปสนามหลวงไม่ได้ถามถามเด็กคือจะให้กล้า เออหนู ติดอ่างไปเลยหนูหนูไปสนามหลวงเจ้าค่ะ เห็นอะไร เราก็มอง ทำอย่างเงี้ยคนเมาเจ้าค่ะเราก็ตอบด้วยความภาพไหนลงลุกขึ้นดู ทำให้ดูสิหนูใช่ไหมขาเนี่ยมันตีกันอย่างเงี้ย คือเราไม่ได้สนใจไง แม่เก่งมากเป็นผู้หญิงที่ เรียนหนังสือน้อยอ่านออกเขียนได้เท่านั้นแต่แม่มีหัวนำเราแม่บอก เราก็แม่จ๋าหนูไม่เล่น แกก็บอกถ้าไม่เล่นร้อยหนึ่งอ่ะ ฉันใช้เข้าไปตั้งห้าสิบหกสิบแล้วแกมีตังค์ให้มาเดี๋ยวเขาไล่ฉันออกนะความสงสารครูอ่ะ ได้ได้แม่ ผันจากตัวพระมาเป็นตัวนางแต่แปลกที่สุดว่าทุกคนจะเรียกว่านางตลาด เพราะอาจจะเป็นว่าคือนางละครนอกเนี่ยจะต้องเป็นคนที่คล่องแคล่วว่องไวรับสถานการณ์ได้เก่งในรอบรู้ทุกอย่าง กระฉับกระเฉงในการทำบทพูดจาโต้ตอบจำบทได้แม่นมันก็เลยเดินกรอบของนางละครนอกมาตลอดแต่เขาเรียกศัพท์ว่านางตลาดคือจะต้องมีว่าเห็นอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ค้อนนะเออไม่ค้อนอุ๊ยอยากจะได้ไม่ได้ แต่ถามว่าเรียน acting ไหมไม่ได้เรียนนะลูกไม่รู้จักคำว่า acting แต่คุณครูเนี่ยท่านสอน จะโกรธใครเนี่ยไม่ให้เขารู้ต้องทำยังไงลูก ถอนหายใจ เมินเอ้ยหันมายิ้มแล้วท่านก็จะบอกยิ้มด้วยปากถากด้วยลูกในตา ยิ้มยังไงไว้ด้วยปากเราไม่รู้ท่านคือท่านจะสอนสุภาษิตแหละยิ้ม ยิ้ม หันมามันก็เลยเป็นจริตที่เราเนี่ย เก็บมาใช้จนกระทั่งใครๆก็บอกถ้าละครนอกต้องไม่เล็กไม่เล็กรัจนา บอก เราก็ เราก็ไม่ได้เก่งอะไรถึงขนาดนั้นแต่ว่า เราต้องเรียนรู้ให้ได้ลูกคือเข้ามาเรียนนาฏศิลป์เนี่ย ถ้าไม่ดังก็ดับ เราจะเลือกตัวดอไหนล่ะ ครูเลือกทางดัง ครูเลือกทางเดินทางศิลปิน นวนิยายหนังหรือละครเนี่ยเหมือนกระจกเงาสะท้อนตัวเอง ให้รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นยังไง ละครหนังอะไรต่ออะไรเนี่ย เป็นเรื่องของกระจกเงาที่สะท้อนตัวเองเราอย่างนี้แล้วเราก็คิดว่าเราเป็นกระจกเงาให้เด็กดีไหมเพื่อจะถ่ายทอดถึงท่านจะไม่ได้เอ่ยถึงนาฏศิลป์แต่ท่านเอ่ยเนี้ยเราก็มีความรู้สึกก็เลยฝังใจอันนี้ว่าเราเดินสายนี้ดีกว่าลูก ถ้าเราสามารถ หยิบเอาเด็กมันอะ เอามาเป็นกระจกให้เราด้วยเรามองดูว่าเด็กเนี่ยต้องการยังไง ตอนนี้สังคมต้องการเพลงแรปใช่ไหม เราบอกเลยปะโถแกไม่รู้อะไร แรปในนี้มีแรปในละครมีเรื่องสุวรรณหงส์แต่เราต้องร้องให้ได้ท่องให้ได้กลอนต้องแปะเป๊ะตอนไหนตอนพระสุวรรณหงส์โกรธ ยักษ์พระเอ๋ยพระผ่านฟ้าใช่ตัวข้าเออเออโยกเยกเสกสรรที่จริงจำจันชัยเกสุริโยโปรดเชื่อแรปมา มันแรปไงพอเด็กนี่มันก็เฮกัน นี่คือการร่วมเราต้องก้าวไปให้ได้ลูกถ้าเราโบราณมานั่งนี่คิดเองนะลูกถ้าเราโบราณมานั่งลำสิลูกตั้งวงสิลูก เขาไม่สนใจหรอก เพราะเดี๋ยวนี้มัน มันเปิดโลกทัศน์แยะแล้วโซเชียลมันไปไกลแล้ว แม่ถึงต้องคิดไง ไปแต่ละครั้งที่ทางนี้ให้ทุนนะกองทุนสนับสนุนเนี่ยคิดว่า ทุกคนเนี่ยต้องเดินก้าวไปให้ทันเด็ก และสิ่งที่ ที่บอกตรงๆนะว่าจะร้องไห้คิดถึงหน้าเด็กคนหนึ่งเนี่ยเมื่อตอนไปสงขลาเนี่ย เขายืนแอบอยู่ตรงมุมลูกแล้วก็ก็มองเราเด็กคอซองนะ เราก็เอ๊ะเด็กคนนี้มันมองเราทำไมวะ เอ๊ะหรือเขามีอะไรกับเราหรือเปล่าเราพลาดท่าไปว่าเลยเปล่า มานี่สิลูก แม่เห็นแอบดูแม่ตั้งนานแล้วจะมาแอบยิงหรือเปล่าเนี่ยเราก็พูดให้มันว่าเปล่าแม่ หนูหนูอยากขอกอดหนูใช่ไหมไอ้น้ำตาเนี่ย มันจะออกอ่ะอุ้ยได้ได้เราก็กอดเขาบอกทำไมเลยลูกบอก หนูเห็นแม่ในคลิปแล้วหนูรัก แล้วก็เขามาขอกอดแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ไปลงในคลิปว่า โทษนะฮะวันนี้กูดีใจยังเลยกูคิดไม่ผิดกูได้กอดศิลปินแห่งชาติแล้ว เรามีความรู้สึกมาว่าเราตื้นตันเราก็บอกลูก ดีใจนะลูกแต่ไม่ต้องลงกูก็ได้แม่ก็ไม่รู้จะพูดกับมึงว่ายังไงไงเราก็จะสอนเด็กด้วยอ่ะก็ก็ต้องมีอย่างเงี้ยแล้วก็ บอกเขาบอกขอบคุณที่ลูกอ่ะมองเห็นคนที่สูงอายุเนี่ยอยู่กับลูกได้ ขอบคุณและไม่ต้องกลัวเจอแม่ที่ไหนอยากกอดกอดเลยเพราะแม่จะไม่มีโอกาสให้กอดแล้วเพราะเดินทางมาเนี่ยแม่คือเมล็ดพืช ที่หว่านลงไป แล้วแม่จะเป็นถั่วงอกตลอดแม่จะไม่เป็นแค่ถั่วเขียวธรรมดาแม่จะเป็นถั่วงอกแล้วต้นไม้ต้นนี้มันกำลังจะโอนแล้วลูก เพราะอายุมันจะไปมันต่อให้แข็งแรงยังไงมันก็ต้องหักแต่ถ้าลูกเป็นรากแก้วที่ยึด แม่เพียงแต่ลำต้นนี้ขึ้นเป็นใบไม้ที่ร่วงแต่ใบไม้ร่วง คือตัวแม่แต่ลูกต้องเสริมขึ้นมาใหม่ ฉะนั้นนาฏศิลป์เนี่ยจะไม่สิ้นถ้าไม่มีพวกลูกมาสนใจไม่ยากเลยถ้าลูกคิดว่าเพลงนี้ เพลงสากลเนี่ยทำนาฏศิลป์ได้ลูกทำไปเลยลูก ทำไปเลยฉะนั้นทุกครั้งเนี่ยที่ครูออกไปเนี่ยครูจะเอาเพลงพระราชนิพนธ์ไปและให้เขารู้สึกเขา dance ได้เขา modern ได้เขาจะสามารถเขาทำท่าให้เขารู้ว่าเราเริ่มผูกเขาด้วยท่าละครด้วยแล้วก็ท่าสากลเอามาเชื่อมกัน เมื่อตอนโควิดเนี่ยแหละมันทำให้มีความคิด เขาให้หยุด ก็เลยวันนั้นแต่งตัวมาผัดหน้าผัดตาเสร็จไม่ออกไปไหนเอางี้ หลืบที่ม่านมันมีเปิดมาบอกลูกตั้งกล้องเลย เออ วันนี้อากาศดีจังเลยสตาร์ทอันนี้เลยพอสตาร์ทอากาศดีอากาศดีแต่เสียดายโควิดมาคิดถึงลูกๆจังเลยหายแล้วเรามาพบกันใหม่นะ หนูปรากฏว่าเอาเข้ามาบอกแม่จ๋าต่อจากนี้ไปแม่สอนออนไลน์เลยนะ เราก็เลยคิดว่าเราเป็นผู้นำของออนไลน์ แต่ การที่จะนั่งอยู่กับบ้านไม่ได้หรอกลูกถ้าสมมุติว่าเราไปเจอเนี่ยแม้สนาม เขียวจังเลยน่ามาวิ่งเล่นกันเราตีเป็นท่าละครแล้ว เด็กมันก็ไม่เบื่อ ถ้าคาดหวังจริงๆนะแม่คาดหวัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเราเป็นผู้ถ่ายทอดนะเราจะให้อะไรเขาล่ะจะให้ความเบื่อหน่ายเขาไปหรือความสนุก เพราะเราอยากได้อย่างเดียวคือ ให้เขาตั้งใจ ให้รักษานาฏศิลป์ให้ได้